สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วครับกับช่องไลค์สาระ ชาแนล นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ไม่มีรูปภาพในวัยเด็กนะครับ ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการทำภาพของเราเนี่ยนะครับให้เป็นภาพในวัยเด็กนะครับ ด้วยการใช้แอป Capcut นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เราไปดาวน์โหลดแอป Capcut มาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นกดเปิดขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าแก้ไขโปรเจกต์ของเราต่างๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็จะมีโปรเจกต์เยอะๆเลยนะครับนะครับ ทีนี้นะครับให้เพื่อนๆนะครับ กดไปที่คำว่าแม่แบบตรงนี้นะครับ เมนูแม่แบบนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นตรงนี้นะครับให้เรามาพิมพ์คำว่าวันเด็ก สองพันยี่สิบสาม นะครับ พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ ทีนี้เราก็มาใช้รูปนะครับ แม่แบบที่แอป Capcut เขามีให้นะครับ ยกตัวอย่างผมจะใช้เป็นตัวนี้นะครับผมจะกดเข้าไปนะครับ ทีนี้จากนั้นก็กดที่คำว่าใช้แม่แบบนะครับ
ไม่เคยมีรูปวัยเด็กไม่ต้องเสียใจเอ
ด้านล่างตรงนี้นะครับแตะเข้าไปเลยครับ
ไอจัดให้แค่ใช้รูปใบเดียว
จากนั้นให้เรามาเลือกที่คำว่ารูปภาพที่อยู่ด้านบนนะครับ แตะไปเลย เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเลือกรูปภาพที่เราจะเอามาแปลงเป็นภาพสมัยเด็กนะครับ ก็ยกตัวอย่างผมจะเอาเป็นภาพนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ก็มากดที่คำว่าดูตัวอย่างนะครับ แตะไปเลย รอสักครู่หนึ่งนะครับตัว CapCut เองก็จะ
ไม่เคยมีรูปวัยเด็กไม่ต้องเสียใจเอ
เขาก็จะแปลงภาพของเราเนี่ยครับ
ไอจัดให้แค่ใช้รูปใบเดียวเข้ามาในแม่แบบนี้
ให้เป็นภาพในวัยเด็กนะครับ
คุณก็จะได้รูปตอนที่คุณเป็นเด็กแบบนี้เลยค่ะ
นี่ เป็นไงครับ โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะมีภาพในวัยเด็กแบบนี้นะครับ ก็สามารถทำตามคลิปที่ผมแนะนำนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ